บิ๊กแมน อีกครึ่งชั่วโมงพบกันที่เบลเดอร์ คุณไปตามคนขับคนนั้นเดี๋ยวนี้เลย นอร์แมนออกคำสั่งเหมือนกับจะไล่ผมออกจากห้องประชุมอยู่ในที 30 นาทีที่เหลือคงจะเป็นแผนลับสุดยอดที่พวกเขาไม่ต้องการให้ผมรู้ก็อาจจะเป็นไปได้ พอผมลงจากห้องยุทธการก็พบพลขับกล้าตายคนนั้น ยืนรออยู่ที่หน้าป้อมสารวัตรทหารอยู่ก่อนแล้ว ก่อนการประชุมของ ซีไอเอ จะสิ้นสุดลง ผมมีโอกาสพูดคุยกับพลขับบ้าดีเดือดคนนั้นอย่างพอเพียงเลยทีเดียว ลุดละวี คือชื่อที่เท่อย่างเหลือหลายของพลขับกล้าตายคนนั้น ผมเป็นคนปากใต้ ปัตตานีคือบ้านเกิดของผม พอจบห้อง6ก็สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบเลยทีเดียว รับราชการมา10 กว่าปีจนได้ยศจ่าสิบเอกแล้วก็ลาออกสมัครมารบที่ลาวจนกระทั่งเจอกับคุณที่นี่ ลุดละวีนั่งเล่าประวัติของตัวเองในขณะที่ผมนั่งพิมพ์ประวัติของเขาเตรียมไว้เสนอนอร์แมนเมื่อการประชุมสิ้นสุดลง ผมอยากทราบว่าก่อนที่คุณจะเข้ามาในลาวคุณเคยฆ่าคนมาบ้างหรือเปล่า ก่อนอื่นผมขอบอกกับคุณว่านี่เป็นการพูดคุยกันระหว่างงานต่องานมิใช่การสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีอะไรคุณควรจะบอกผมตรงๆ ประวัติของคุณจะเป็นความลับอยู่กับ ซีไอเอ ตลอดไป ลุดนั่งนิ่งไปชั่วขณะ ดูท่าทีเขามีความอึดอัดใจเป็นอย่างมากต่อคำถามของผม เขานั่งชั่งใจอยู่ชั่วครู่ก็ปล่อยประวัติที่หลายเหลือออกมาจนหมดสิ้น ผมสำเร็จนักเรียนนายสิบทหารสื่อสารเมื่อปีพ.ศ. 2497 ทางต้นสังกัดส่งผมไปบรรจุอยู่ที่นครศรีธรรมราช ยังไม่ทันจะติดยศก็แทงคนตายที่หอการค้าหน้าสถานีรถไฟ ก็ไอเรื่องแย่งผู้หญิงรำวงกันนี้แหละครับ ผมหนีเข้ากรมเรื่องเงียบ พอติดยศก็ออกปฏิบัติงานที่ชายแดนฆ่าชาวบ้านตาย6 คนด้วยข้อหาคอมมิวนิสต์ จากนั้นย้ายเข้ากรุงเทพจวกกับพวกในเครื่องแบบที่ซ่องบางกระบือสีหัวเละไปตั้งหลายคน พอจะสอบเป็นนายทหารสัญญาบัตรผมก็ต้องลาออก เพราะไม่มีเงินค่าเก๋าเจี๊ยะ ไม่ไหวหรอกครับคุณบิ๊กแมน จะเป็นนายทหารต้องเสียเงินตั้ง 40,000 บาท ผมจะไปเอาที่ไหนมา เรื่องทั้งเรื่องก็ต้องเผ่นมาเสี่ยงโชคที่เมืองลาวนี่แหละครับ ตำแหน่งครั้งสุดท้ายของคุณในปัจจุบันรวมทั้งอัตราเงินเดือน กรุณาบอกให้ละเอียด กองพันทหารรับจ้าง BC 616 ตำแหน่งพนักงานวิทยุประจำตัวผบ.พันเงินเดือน 2,000 บาท ยังไม่รวมโบนัสและเบี้ยเลี้ยงประจำวัน ขณะนี้ฐานอยู่ที่โรมิโออัลฟาในขณะเกิดเหตุเพิ่งลงจาก chopper เห็นเครื่องบินจะชนหอบังคับการบินก็เลยตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าชน สั้นได้ความชัดเจน ผมพิมพ์ประวัติลุดลวีเสร็จเรียบร้อย นอร์แมนก็เสร็จจากการประชุม เขาตรงดิ่งมาหาผมทันที ดูนอร์แมนมีท่าทีพอใจกับประวัติของลุดลวีเป็นอย่างมาก เขานั่งอ่านอย่างพินิจพิจารณาอยู่ชั่วครู่ แล้วก็ยกโทรศัพท์ต่อออกไปภายนอก คุยกับผู้บัญชาการทหารเสือพรานอยู่พักใหญ่ ข้อความที่ผมจับได้เป็นการขอตัวลุดลวีจากต้นสังกัดมาบรรจุใหม่อยู่ในกองบัญชาการของ CIA มิสเตอร์ลุตลวี ขณะนี้คุณได้รับการบรรจุอยู่ในแผนกลาดตระเวนทางไกลหาข่าวของ ซีไอเอ เงินเดือนขั้นแรก 5,000 บาทต่อเดือน นี่คือบำเหน็จความกล้าเกินมนุษย์ที่พวกผมได้มอบให้กับคุณ นอร์แมนพูดออกมาท่ามกลางการตีหน้าเหลือหลาของลุตลวีที่ฟังภาษาอังกฤษออกบ้างไม่ออกบ้าง จนกระทั่งผมต้องแปลให้ฟัง ลุตลวีจึงแสดงอาการตื่นเต้นออกมาอย่างเห็นได้ชัด บิ๊กแมน ลุตลวี อีกหนึ่งอาทิตย์คุณจะต้องเดินทางเข้าไปออสการ์ปาป้า เหลือเวลาอีกเล็กน้อย พรุ่งนี้บิ๊กแมนพาคุณลุตลวีไปฝึกกระโดดร่มแบบกระตุกเองแบบตั้งเวลาที่สวรรณเขต เบี้ยเลี้ยงเดินทางเบิกที่แผนกการเงิน พบกันวันที่ 13 เวลา 18 นาฬิกา โชคดี ผมเย็นว่าไปทั่วไขสันหลัง คำพูดของนอร์แมนเมื่อตอนสกายคอบบ้าโดนยิงตกยังแว่วอยู่ในหัวสมอง ซีไอเอ ส่งคำสั่งประกาศสิทธิ์มาให้ผมเข้าไปล้วงตับข้าศึกถึงหลังของพวกมันเลยเชียวหรือนี่ เหงื่อเจ้ากรรมซึมออกมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวจนเหนียวเหนอะหนะไปหมด หลวมตัวรับปากเข้าไปแล้ว ความหอมหวนกดดอลล่าชักพาให้ผมไปพบกับมฤตยูที่มองไม่เห็นอีกจนได้ นอร์แมนปลีกตัวจากผมไปนั่งที่ศูนย์วิทยุเบลเดอร์คอนโทรลเพื่อฟังรายงานจากแฟกตามฐานปฏิบัติการที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆรอบเมืองล่องแจ้ง จนแล้วจนรอดผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดการปฏิบัติงานของผมจาก ซีไอเอ อยู่นั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นความลับที่ดำมืด จบจนกระทั่งก่อนถึงเวลาแห่งการเริ่มต้นเดินทางนั่นแหละครับ พวกเราจึงจะทราบแผนการดังกล่าว ผมกับลุลวีจัดแจงเบิกเงินและอุปกรณ์ต่างๆที่จะเดินไปฝึกกระโดดร่มอย่างเร่งด่วน ไม่ยากหรอกครับ ซีไอเอ ซะอย่างเงินอาวุธ พวกเขาจะทุ่มให้เราอย่างไม่อั้น ทั้งนี้ก็เพื่อให้งานของพวกเราดำเนินไปตามแผนที่วางเอาไว้อย่างแยบยลเท่านั้นเอง ดวงอาทิตย์เพิ่งจะพ้นขอบฟ้าขึ้นมาเพียงเล็กน้อย รัศมีอ่อนๆสาดไปทั่วสนามบินอุดร การจราจรที่สับสนบริเวณลานจอดบางตาไปจนผิดสังเกต ที 28 ของกองทัพอากาศลาวตามปกติอาศัยสนามบินอุดรบรรทุกจรวดและลูกระเบิดบินเข้าไปถล่มในประเทศลาวและเวียดนามเหนือไม่เว้นแต่ละวัน ประชาชนลาวที่ไม่รู้อิโนอิเนล้มตายเป็นเบือ ซากศพที่ระเนระนาดอยู่ในสมรภูมิลาวเหมือนกับจะบ่งเอาไว้ว่า ความเหี้ยมโหดของสงครามมันจะมีสภาพชั่วชาติเช่นนี้ไปชั่วนาตาปี เกือบจะ7 นาฬิกาเข้าไปแล้ว สนามบินอุดรเงียบเชียบเหมือนกับป่าช้า ที 28 หายหัวไปจนหมดสิ้น รถจี๊ปเล็กเปิดประทุนวิ่งปราดออกมาจากสโมสรนักบินของแอร์อเมริกา มีนักบินพร้อมด้วยอุปกรณ์การบินครบครันนั่งอยู่2 คน รถจี๊ปซึ่งมีผืนผ้าใบขนาดใหญ่คลุมวัตถุชนิดหนึ่งเอาไว้อย่างมิดชิดมุ่งหน้าไปยังลานจอดแห่งหนึ่ง ห่างออกไปจากกองผ้าใบเล็กน้อย ช่างเครื่องยืนจับกลุ่มคุยกันอยู่ 2-3 คน ผ้าใบที่คลุมอยู่ถูกรื้อออกอย่างเร่งด่วน เจ้าปีศาจดำ SR-71 อันทรงอานุภาพถูกกลุ่มช่างเครื่องอเมริกันเช็คเครื่องเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อรถจี๊ปที่บรรทุกนักบินเข้ามาจอด ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อย นักบินหิ้วอุปกรณ์การบินปีนขึ้นไปบนที่นั่งอย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์ถูกเผาไหม้อุ่นเครื่องเสียงดังหวีดหวิวอยู่ชั่วครู่ ลำตัวอันแหลมเหมือนกระทั่งปากกาบิ๊กก็เริ่มแท็กซี่ช้าๆออกจากลานจอด มุ่งหน้าไปยังบริเวณหัวสนามบิน จอดนิ่งอยู่ชั่วครู่แล้วเร่งเครื่องบินเต็มที่บัดดลนั่นเองก็ปรากฏเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวประกายไฟสีเขียวปนส้มแลบออกมาเป็นทางจากท่อเครื่องยนต์พร้อมกับเครื่องวิ่งปลัดไปตามรันเวย์ด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า150 ไมล์ต่อชั่วโมง ยังไม่ทันถึงเครื่องรันเวย์ดีเจ้าส่วนหัวของปีศาจก็เงยขึ้น ลูกล้อหน้าพ้นจากเครื่องไดรฟ์เป็นมุม70 องศา ชั่วพริบตาก็หายลับไปจากท้องฟ้า จากหน้าต่างชั้นบนสุดของตึก3ชั้นหลังบาร์พุซซี่แคทซึ่งตั้งอยู่ข้างสนามบินอุดรกล้องสนามแรงสูงถูกปรับโฟกัสสายตามเครื่องบิน SR-71 อยู่ตลอดเวลา หน้าต่างถูกปิดงับลงชายฉกรรจ์ผู้มีรอยแผลคล้ายๆกับถูกน้ำร้อนลวกที่แขนซ้ายเดินก้าวยาวๆเข้าไปที่โต๊ะเขียนหนังสือกล้องสนามแรงสูงถูกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิดบนหลังตู้เสื้อผ้า ต่อจากนั้นเขาก็เอื้อมมือหยิบกล่องผงซักฟอกขนาดกลางออกมาวางบนโต๊ะ มองดูลักษณะภายนอกก็คือกล่องผงซักฟอกขนาดกลางดีๆนี่เองนั่นแหละครับแต่พอกดปุ่มข้างๆกล่องส่วนกลางของมันก็แบะออกเป็นสองส่วนคันเคาะแบบครึ่งเสี้ยวยื่นออกมาข้างๆเครื่องส่ง ในเวลาเดียวกันในขณะที่กล่องแบะออกมา เจ้าสายอากาศที่ซ่อนอยู่ข้างในก็โผล่ออกมาตั้งฉากกับเครื่องทันทีสวิตช์ถูกเปิดแบตเตอรี่แห้งเริ่มทำงานชายฉกรรจ์ผู้ไม่ปรากฏนามเริ่มเคาะสัญญาณรหัสตัวเลขจุดหมายปลายทางก็คือข่ายวิทยุในสมรภูมิลาวด้านทุ่งไหหิน ไม่ถึง2 นาทีข่าวคราวการปรากฏโฉมของ SR-71 ก็รู้กันทั่วไปในวงการข่าวกรองของเวียดนามเหนือ เครื่องบินจารกรรมของ ซีไอเอ ไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้ว SR-71 เครื่องบินจารกรรมทางอากาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบินด้วยความสูงไม่น้อยกว่า 40,000 ฟิต ผ่านนาซูล่องแจ้งไซต์72ภูหินตั้งทุ่งไหหิน ทะลุเข้าไปถึงเวียดนามเหนือเตลิดเข้าไปถึงใจกลางของสาธารณรัฐจีน ด้วยเพดานบินที่สูงลิบจนเลยอำนาจของเรดาร์และเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใดๆของคอมมิวนิสต์จะตรวจค้นพบได้ SR-71 บินเตลิดจากดินแดนของเวียดนามเหนือพุ่งเข้าไปในดินแดนของสาธารณรัฐจีนอย่างจงใจ ทั้งนี้มันก็เป็นไปตามแผนจารกรรมที่ ซีไอเอ ได้วางเอาไว้ทุกประการ สำหรับดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลของสหภาพโซเวียต SR-71 ถูกกำชับให้หลีกเลี่ยงการบินผ่านอย่างเด็ดขาด ทั้งนี้จากข่าวกรองที่รีดได้จากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของ KGB หรือองค์การสืบราชการลับของโซเวียต สหรัฐได้ทราบว่าโซเวียตมีสถานีเรดาร์อวกาศที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บนดาวเทียมดวงใดดวงหนึ่งในจำนวนหลายสิบดวงที่กำลังโคจรรอบโลกอยู่ในชั้นความสูงที่สามารถส่งความผิดปกติของอากาศยานทุกชนิดที่บินล่วงล้ำเข้ามาในพรมแดนของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วมันเรื่องอะไรที่สหรัฐจะเสี่ยงส่งเครื่องบินจารกรรมราคาหลายพันล้านเข้าไปเป็นเครื่องทดสอบกับมหาอำนาจที่มีความสามารถในด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงหรืออาจจะเหนือกว่าสหรัฐเสียด้วยซ้ำ พลาดเพียงนิดเดียวสหรัฐจะต้องเสียหน้าและเสียดุลอำนาจทางจารกรรมโดยปริยาย สำหรับสาธารณรัฐจีน ความสามารถในด้านอิเล็กทรอนิกส์ยังตามหลังสองมหาอำนาจดังกล่าวจนมองไม่เห็นฝุ่น และอีกทั้งพันธมิตรไมตรีระหว่างโซเวียตกับสาธารณรัฐจีนในเวลานั้นก็สะดุดลง แถมเมื่อเกิดกรณีพิพาทตามบริเวณพรมแดนบ่อยครั้ง และบางครั้งก็มีการปะทะกันด้วยกำลังทหารราบจนบาดเจ็บล้มตายกันฝ่ายละไม่ใช่น้อย ทั้งที่โซเวียตรู้การปฏิบัติงานจารกรรมเหนือท้องฟ้าสาธารณรัฐจีน โซเวียตก็จำเป็นต้องหุบปากนิ่ง แล้วคอยล้วงข่าวจาก ซีไอเอ ด้วยฝีมือของจารชน KGB ที่เพ่นพ่านอยู่เต็มสหรัฐอเมริกา ในทำนองไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ต่อไป ชายผิวขาวร่างสันทัดที่มีรอยแผลเป็นคล้ายๆกับหนามร้อนลวกที่แขนซ้าย เสร็จสิ้นการส่งข่าวทางวิทยุ เขาลุกขึ้นจากโต๊ะด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง จัดแจงหดสายอากาศลงกับตัวเครื่องวิทยุ แล้วยกเจ้ากล่องบีทเข้าไปเก็บซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิด ตรวจตราดูความเรียบร้อยของหอพักจนชั่วครู่ก็ออกจากห้อง ล็อกกุญแจแล้วลงมาบริเวณชั้นล่าง ขับรถโฟล์กตู้ทึบเลี้ยวขวาออกจากถนนขนานกับสนามบินอุดรมุ่งหน้าเข้าไปยังใจกลางเมือง แล้วพาตัวเองหายลับเข้าไปในร้านตัดเสื้อผ้าภูสางาม ซึ่งประชาชนทั่วไปก็ต่างพากันทราบดีว่าเหงียนมันเลเจ้าของร้านดังกล่าวเป็นยวนอพยพทั้งเชื้อชาติและสัญชาติ ที่กำลังรอการขนย้ายกลับเวียดนามเหนือตามข้อตกลงของรัฐบาลไทย สายใหญ่การจารกรรมของเวียดนามเหนือเล็ดลอดเข้ามาเหยียบจมูก ซีไอเอ ถึงอุดรเชียวหรือนี่ ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะคิดว่าเหตุการณ์ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ สยุมภูทศพลยกเมฆขึ้นมาทั้งดุ้น สยุมภูทศพลขอยืนยันด้วยเกียรติว่า ในช่วงเวลานั้น ในช่วงที่ประชาชนในกรุงเทพมหานครกำลังสนุกสนานกันด้วยแสงสีแห่งอารยธรรมในยุคคอมพิวเตอร์อยู่นั้น ในเวลานั้นประชาชนชาวอีสานกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายสิ้นดี เมฆหมอกแห่งสงครามกำลังก่อตัวขึ้นมาแทบทุกวินาที เวียดนามเหนือส่งหน่วยแซปเปอร์หรือหน่วยกล้าตายผ่านดินแดนลาวเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บนเทือกเขาภูพานไม่เว้นแต่ละวัน จารชนเวียดนามเหนือกระจัดกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆในแถบภาคอีสานแน่นขนาดไปหมด บางคนก็อยู่ในคราบของหัวหน้าคณะหมอลำที่มีชื่อเสียงของจังหวัด แถมซื้อเวลาของสถานีวิทยุทางราชการเข้าไปจัดรายการเพลงอย่างสะดวกโยธิน แล้วใครจะรู้ได้ล่ะครับ ไอ้คำพูดอันเจ้ยแจ้วของโฆษกที่จัดรายการเพลงให้ชาวบ้านฟังอยู่ในขณะนั้น มันจะไม่แทรกรหัสลับ ส่งข่าวไปให้พรรคพวกของมันทราบข่าวคราวและการเคลื่อนไหวของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันต้องการทราบบ้างหรอกหรือ อยากจะเขียนอะไรต่ออะไรให้มันละเอียดกว่านี้ อยากจะเล่าอะไรต่ออะไรให้มันละเอียดกว่านี้ก็กลัวชีวิตของผมจะสั้น ประเดี๋ยวสารคดีหรือนวนิยายเรื่องนี้ของผมมันจะจบไม่ลง ผมขอยืนยันอีกครั้ง การที่รัฐบาลไทยในเวลานั้นออกข่าวจะหาทางเปิดสัมพันธไมตรีกับเวียดนามเหนือ และโดนกระบอกเสียงประชาชนของเขาตอกหน้าเสียเอาชาไปหมดทั้งแถบว่าไทยทึกทักเอาเอง เวียดนามเหนือไม่เคยคิด ความทะเยอทะยานที่อยู่ในกมลสันดาน ความเหิมเกริมที่เคยดันฝรั่งเศสกระเจิงออกจากเดียนเบียนฟู แถมยังกระหน่ำอเมริกาจนต้องยอมยกธงขาวหนีออกจากแหลมอินโดจีนอย่างอัปยศ ทำให้เวียดนามเหนือเกิดความลำพองใจ เวียดนามเหนือจะไม่มีความจริงใจกับประเทศไทยอย่างเด็ดขาด หากไม่มีการพลิกผันทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา เชื่อขนมแก้วได้เลยว่าอีกไม่นานเกินรอในเวลานั้นเวียดนามเหนือจะต้องใช้ฐาน 50,000 คนที่กระจัดกระจายอยู่ในดินแดนลาวลุกลานอธิปไตยบ้านเมืองของเราแล้วยวนอพยพที่อยู่ในประเทศไทยที่มีจำนวนไม่รู้กี่หมื่นต่อกี่หมื่นแถมออกลูกออกหลานเพิ่มจำนวนเข้าไปจนเจ้าหน้าที่สำรวจไม่ทั่วถึง ป่านนี้ไม่เกือบเป็นหลานไปแล้วกระมังครับระวังให้ดีเถอะครับ บทเรียนที่ผ่านมาในอดีตเมื่อครั้งญี่ปุ่นบุกพ่อค้าญี่ปุ่นสลัดคราบพ่อค้าแต่งเครื่องแบบเป็นทิวแถว ท่านผู้ฟังคงจะจำได้มันก็คงจะเข้ารูปเดิม ยวนอพยพหลายต่อหลายคนที่เรามองเห็นเขาวุ่นวายกันอยู่กับการทำมาหากินในปัจจุบันนี้อาจจะพรวดพลาดเอาปืนเข้ามาจี้คอหอยพร้อมกับแต่งเครื่องแบบทหารเวียดนามเหนือสังหารเราดับดิ้นลงไปอย่างคาดไม่ถึง ผมไม่ใช่ฝันหรอกครับ ผมฝันทั้งๆที่ผมกำลังตื่นและลืมตาดูเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจทางภาคอีสานในเวลานั้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน สงครามอินโดจีนที่ผ่านมาตามสายตาชาวโลกทุกคนมองเห็นว่าอเมริกันพ่ายแพ้อย่างน่าอัปยศ ผมอยากจะหัวเราะและตะโกนให้ชาวโลกรับรู้ว่า อเมริกันต้มคนทั้งโลก ต้มทั้งประชาชนตัวเองต้มทั้งเวียดนามเหนือสุกจนคากระทะไปเลย อเมริกันต้มอย่างไรผมเห็นจะต้องยกยอดไปตอนหน้าเสร็จแล้วล่ะครับรับรองว่าอร่อยจะบอกใครไปเชียว จบตอนที่ 2 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะซึ่งตอนต่อไปคือตอนที่ 3 นี้สยุมภู ทศพลเขาจะเปิดเผยถึงสาเหตุหรือจุดมุ่งหมายในการเข้ามามีบทบาทและการเข้ามาทำสงครามในประเทศเวียดนามและประเทศลาวสหรัฐอเมริกามีความมุ่งหมายหรือเป้าหมายยังไงไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ